สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วันนี้นะผมเพิ่งได้ ic เบอร์ สามแปดแปดหก มานะ หลังจากที่สั่งจากต่างประเทศนะ นานกว่า สิบ วันแล้ว แล้วก็วันนี้ก็มาถึงครับ ic สามแปดแปดหก นะ เป็น ic Single Op Amp ครับ ที่ให้กำลังขับเนี่ยเกิน ห้าสิบ วัตต์ขึ้นไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็น ic ไซส์กลาง ซึ่งสเปคของมันนะ ให้เสียงที่เหมือนต้นฉบับมากที่สุดอยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์ที่ลำโพง สี่ โอห์มครับ และไฟเลี้ยงอยู่ที่บวกลบ ยี่สิบแปด โวลต์ หรือโวลต์รวมประมาณ ห้าสิบหก โวลต์นั่นเองครับ ซึ่งเร้นการรับไฟของมันเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างมากนะฮะ สามารถเริ่มทำงานที่ไฟต่ำๆประมาณ ยี่สิบ โวลต์นะ จนไปถึง เก้าสิบสี่ โวลต์เลยทีเดียว ก็ตามนั้นครับ ป้อนโวลต์น้อยนะ ก็ได้วัตต์น้อยตามไปครับผมนะฮะคงไม่เอา ic ตัวนี้ลงบอร์ดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพราะว่าขนาดเนี่ยมันไม่แมทกันครับ คงจะต้องบัดกรีอุปกรณ์นะ ติดขาแบบเปลือยๆอย่างนี้ไปก่อนครับ ก่อนอื่นนะผมจะดัดขาให้มันตรงซะก่อนครับ โดยใช้คีมเนี่ยกดให้มันแบนแบบนี้ครับ แล้วก็ถ่างขามันออกให้กว้างๆนิดนึงนะ มันจะได้มีพื้นที่ในการบัดกรีครับผม ส่วนการต่อวงจรและการต่ออุปกรณ์นะ ผมเข้าไปดูหลายเว็บพอสมควรแล้วครับ มีทั้งวงจรที่ใช้งานได้จริงนะ และก็วงจรที่หลอกลวงครับ เดี๋ยวผมจะ adapt วงจรเหล่านี้นะ ทำเป็นวงจรใหม่ เป็นวงจรง่ายๆแล้วกันนะฮะ โดยผมจะใช้อุปกรณ์น้อยๆ ตัดอุปกรณ์บางอย่างออกไป และเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยดูแล้วจะได้ไม่งงด้วยครับ ผมจะใช้อุปกรณ์ทั้งหมดเป็นอุปกรณ์ทั่วไปที่ผมมี เกรดมันก็ไม่ได้ดีมากครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เสียงมันดีขึ้นไปอีกนะ ก็เปลี่ยนไปใช้อะไหล่เกรดแพงได้เลยครับ ในวงจรนี้ขาสอง ขาหก แล้วก็ขาสิบเอ็ด เราจะไม่ได้ใช้งานนะ ก็สามารถพับขาไว้ข้างหลังแบบนี้นะ หรือว่าจะตัดมันออกไปเลยก็ได้ครับ เนี่ยผมเลือกที่จะตัดมันออก เพราะถึงยังไงเราก็ไม่ได้ใช้งานมันอยู่ดีครับ หลังจากนั้นผมก็จะบัดกรีอุปกรณ์ต่างๆ ตามวงจรนี้เลยครับ ขาที่หนึ่งกับขาที่ห้ามันรับไฟบวกก็ต่อเข้าหากันครับ ใช้ตัวต้านทานขนาด หนึ่ง เค บัดกรีขาที่สิบ เพราะเดี๋ยวเราจะต่อสัญญาณ Input เข้าขา R ตรงนี้ครับ บัดกรีแหล่งจ่ายขั้วบวกเข้าขาที่หนึ่ง บัดกรีแหล่งจ่ายขั้วลบเข้าขาที่สี่ครับ บัดกรีแหล่งจ่ายสายกราวเข้าขาที่เจ็ด ต่อขั้วบวกลำโพงเข้าขาที่สาม ต่อขั้วลบลำโพงเข้าขาที่เจ็ด ใช้ตัวต้านทานขนาด ยี่สิบ กิโลโอห์ม ต่อขาที่สามไปขาที่เก้า ก็คือต่อขา output เข้าขา non inverting นั่นเองครับ เป็น R กำหนดอัตราการขยายตัวแรก ใช้ R ขนาด หนึ่ง เค ต่อขาที่เจ็ดไปขาที่เก้า นี่ก็คือ R ตัวที่สอง ic เบอร์นี้อัตราการขยายมันก็อยู่ที่ ยี่สิบ เท่าครับ แล้วก็พลิกด้านหลัง ic ใส่ C filter หนึ่งร้อย ไมโคร โดยขั้วบวกต่อเข้าขาที่เจ็ด ขั้วลบต่อเข้าขาที่แปด ic ตัวนี้จะมีวงจรมิวอยู่ในตัวครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ต่อลงไฟลบเนี่ย เสียงมันจะไม่ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต่อ อาร์ หนึ่ง เค จากขาที่แปดไปขาที่สี่แบบนี้ครับ ต่อสายกาวของ Input เข้าขาที่เจ็ด ส่วนสายบวกของสัญญาณ Input ต่อเข้ากับ อาร์ หนึ่ง เค ที่มาจากขาที่สิบนะครับ วงจรนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการเชื่อมต่อแหล่งจ่าย โดยผมจะใช้เป็นหม้อแปลง ยู พี เอส เก่า สาม สายนะครับ นั่นก็คือบวก สิบ โวลต์ กาวแล้วก็ลบ สิบ โวลต์ ก็จะได้ไฟเลี้ยงรวมประมาณ ยี่สิบ โวลต์ ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายขั้นต่ำที่ ic ตัวนี้จะเริ่มทำงานครับ สังเกตด้านหลัง ic ตัวนี้นะ จะเป็นพลาสติกเรียบแบบนี้ครับ ไม่ได้เป็นแผ่นโลหะเหมือน ic ทั่วๆไป ข้อดีก็คือไม่ต้องรองแผ่นไมก้านะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าหัวน็อตที่เป็นโลหะเนี่ยจะไปโดนบริเวณหูยึดของ ic หรือเปล่า ส่วนข้อเสียก็คือไม่รู้ว่ามันจะระบายความร้อนได้ดีเหมือนโลหะหรือเปล่าครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะทาซิลิโคนนะ แล้วก็ยึดกับ heatsink แบบนี้ครับ นี่ก็ถือว่าเกือบจะเสร็จแล้วล่ะครับ ขั้นตอนสุดท้ายผมจะต่อกับลำโพงตัวเล็ก แล้วก็เสียบปลั๊ก เสียบแจ็ค มาลุ้นกันครับว่าเสียงมันจะออกหรือเปล่า ลองกดเปิดเพลงดูครับ นี่ฮะ เสียงมาแล้วครับ และเพื่อให้เสียงมันดีขึ้นนะ และเข้าที่เข้าทางเนี่ย นักเล่นเครื่องเสียงมักจะ burn ic ตัวนี้ก่อนฟังเสียงจริงครับ การ burn นี่ไม่ใช่เอาไฟมาเผามาลน ic นะฮะ แต่ให้มันเล่นเพลงไปเรื่อยๆนะ เล่นเพลงยาวๆ ปล่อยทิ้งไว้เป็นวันๆ เนี่ยคือความหมายของมัน แล้วคลิป อี พี ถัดไปนะ เราจะมาลองฟังน้ำเสียงกันอีกทีนะว่าผลเป็นยังไงครับสำหรับคลิปนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของการจัดวงจรและการอธิบายเบื้องต้น ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ